สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำพาทุกคนมาชมทาวน์โฮม renovate ใหม่ ในโครงการพลีโน่ปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ทำเลศักยภาพใกล้เมืองเดินทางสะดวก แวดล้อมไปด้วยห้างดังไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและเดอะวอล์คราชพฤกษ์ค่ะ ภายในโครงการเงียบสงบมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถนนกว้างขวาง พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่คือบ้านแปลงพิเศษหน้าสวนบนที่ดินขนาด สิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร มีครบทั้ง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ พื้นที่จอดรถมาพร้อมกับหลังคาโรงจอดรถ ป้องกันแดดและฝนปูกระเบื้องโรงจอดรถต่อเติมมาให้แบบลงตัวค่ะ เข้ามาด้านในจะพบกับห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย เหมาะกับการพักผ่อนหรือจัดมุมทำงานได้อย่างลงตัวค่ะ และพิเศษชั้นหนึ่งปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดด้วยกระเบื้องแกรนิโต ทำความสะอาดง่ายช่วยให้บ้านเย็นค่ะ โซนห้องครัวที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนชอบทำอาหาร เราต่อเติมเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พามาดูกันที่ห้องน้ำชั้นล่าง ออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวก ปูกระเบื้องกันลื่นให้ใหม่ทั้งหมด ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ไฮไลท์อีกจุดคือครัวกึ่ง outdoor ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก เหมาะกับคนที่ชอบพื้นที่หลังบ้าน ไม่อึดอัดระบายอากาศได้ดี สามารถจัดวางเครื่องซักผ้าหรือใช้เป็นมุมทำครัวเพิ่มเติมได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไปดูกันต่อที่ชั้นสองของบ้าน ตัวพื้นจะปูด้วย เอส พี ซี ลายไม้แข็งแรงทนทานกันปลวก ชั้นนี้ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำ โดยห้องนอนที่ หนึ่ง และห้องนอนที่ สอง สามารถปรับเป็นห้องทำงาน ห้องนอนเด็ก ห้องพระ หรือห้องแต่งตัวได้ตามสไตล์ของแต่ละคน มาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่ที่ช่วยให้ระบายอากาศได้ดี ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นบนที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นจนถึงเพดาน และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด และนี่คือห้องนอนใหญ่ออกแบบมาให้กว้างขวาง พร้อมหน้าต่างรับลมธรรมชาติวิวสวยสุดๆค่ะ จุดเด่นที่ทำให้บ้านหลังนี้พิเศษยิ่งขึ้นคือทำเลบางกรวยจงถนอม ที่เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้ เอ็ม อาร์ ที บางบำรุ ทางด่วนศรีรัช อย่ารอช้า ถ้าคุณกำลังมองหาบ้าน renovate ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ